วันนี้มาทำนายฝันเรื่องฝันเห็นพระ มาดูว่าฝันเห็นพระ และจะแปลว่าอะไรกันนะคะ ฝันเห็นพระสงฆ์ หรือว่าฝันว่าถวายภัตตาหาร คนที่ฝันในลักษณะนี้มีโอกาสที่จะเกิดความเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน ความรัก การเรียน ส่วนใครที่เป็นคนชอบพูด ชอบเจรจามากๆ ก็ให้ระวัง เพราะคำพูดของเราอาจไปขัดใจคนอื่นได้ เรื่องของความรัก คนที่กำลังโสดอยู่มีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจ แต่อย่าคาดหวังมากเกินไป เพราะคนคนนั้นอาจมีเจ้าของอยู่แล้ว ส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่อาจมีเรื่องเข้ามาทำให้ปวดหัวอยู่หน่อยๆ ซึ่งไม่นานทุกอย่างก็จะคลี่คลายเอง การงานระยะนี้อาจจะต้องอดทน เพื่อให้เกิดความสำเร็จในงานที่ทำอยู่สักหน่อย แต่หนทางยังอีกยาวไกล ไม่ว่าจะลงมือทำงานชิ้นไหน ก็อาจติดขัดได้อยู่เสมอ เนื่องจากผู้ใหญ่ไม่ให้การสนับสนุน การเงิน คนที่กำลังอยู่ในสถานการณ์เป็นเจ้าหนี้ นับว่าในเรื่องร้ายๆ ก็ยังมีดีอยู่บ้าง เพราะคุณจะได้รับเงินคืนจากลูกหนี้หลายคนพร้อมๆกัน เลขเด็ดจากการฝันเห็นพระสงฆ์ เลขเด่นก็คือเลขเจ็ดและเลขแปด ฝันเห็นพระสงฆ์เลขสองตัวคือ แปดแปด สองเจ็ด เจ็ดแปด เลขเด็ดสามตัว สองแปดแปด สองแปดเจ็ด สองแปดเก้า ถ้าเกิดว่าฝันเห็นพระพุทธรูป นั่นหมายความว่าช่วงนี้ทั้งตัวคุณและครอบครัวของคุณ จะมีการใช้ชีวิตที่เป็นไปอย่างสงบร่มเย็น ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ และพยานอันตรายต่างๆ ถือได้ว่าใครฝันในลักษณะนี้ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก เลขเด็ดเสี่ยงโชคนะคะ ก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าสอง หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้า สองเก้าเก้า ถ้าฝันเห็นพระหลายรูป ขอเตือนไว้ก่อนนะคะ คุณอาจจะได้รับเรื่องที่ทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจจากเพศตรงข้าม มีหลายอย่างที่ทำให้คุณอึดอัดจนหาทางระบายออก ด้านความรัก ความรักที่คุณคาดอาจไม่เป็นตามที่หวัง จะมีอุปสรรคเข้ามา ทำให้ชีวิตคู่ต้องคิดมาก เสียใจ ร้องไห้อยู่เสมอ ทำให้เกิดความอึดอัด ไม่กล้าบอก เพราะกลัวว่าอีกฝ่ายจะเสียใจตามไปด้วย การงาน ให้ระวังเรื่องการใช้คำพูดเป็นพิเศษ เพราะอาจเกิดเรื่องขัดแย้งบานปลายจนมีปากเสียงได้ ถ้าจะให้ดี แนะนำว่าควรไปขอคำปรึกษาจากผู้ใหญ่ ชายหรือหญิงท้วม ผิวขาว มีอายุ จะช่วยท่านได้นะคะ การเงินเกิดติดขัดเรื่องการเงิน ในช่วงนี้อาจจะพอหยิบยืมจากเพื่อนสนิทได้บ้าง เลขเด่นนะคะ คือเลขเก้า เลขสองตัวมี เก้าสอง เก้าสี่ เลขสามตัว สองเก้าสี่ สองเก้าห้า สองเก้าแปด จบการทำนายฝันสำหรับคนที่ฝันเห็นพระนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ